แค่หนังสือเล่มหนึ่งของชีวิตเนาะที่แค่ chapter หนึ่งนะคะ พวกเรากำลังจะก้าวไปมีชีวิต อีกประสบการณ์หนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่รอพวกเราอยู่นะคะ ก็เนื่องในโอกาสที่พวกเราสำเร็จการศึกษาในวันนี้นะคะ อาจารย์ทุกคนนะคะก็มาแสดงความยินดีกับพวกเรานะพวกเราเป็นหนึ่งความภาคภูมิใจใน คณะเภสัชศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
เป็นขวัญกำลังใจนะครับ เป็นพลังงานนะครับ ในการที่จะทำงานและก็ต่อสู้กับปัญหาต่อไปนะครับ
ไม่ใช้ตำแหน่งที่ยั่งยืนนะคะ ก็ขอให้เราดำรงชีวิต อย่างมีปัญญานะคะก็คงเรียกได้เต็มปากเต็มคำว่าพวกเราเป็นบัณฑิตคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะแสดงความยินดีของเราแล้วก็ให้ประสบแต่ความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ
ทุกอย่างถ้าคุณจะ work life balance ไม่มีทางเลยถ้าคุณไม่มีวินัยทางการเงิน ขอให้ เกษียณอย่างมีความสุขแบบที่ผมจะเป็น
นิสิตทำ balance ตรงนั้นให้ดี แล้วก็ใช้ชีวิตตั้งแต่เริ่มทำงานให้มีความสุขตั้งแต่ตอนเริ่มทำงาน
แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ นะก็ชีวิตมีความสุขนะครับนะก็ปราศจากทุกภัยนะครับโอเคนะครับ
ก็เห็นพวกเราเนี่ยทุ่มเทพยายามนะคะมาถึงวันนี้เนี่ยก็ภาคภูมิใจ นะคะในพวกเรานะคะเชื่อมั่นนะคะว่าพวกเราจะสามารถจบไปเป็นเภสัชที่ดีนะคะ
เดี๋ยวเรียนเชิญน้องเมย์มารับรางวัลของที่ระลึกสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าเมย์น้อยนะครับของเรา ที่จะเห็นจับไมค์ร้องเพลงอยู่ในทุกอีเวนต์นะครับ เหมือนได้รางวัลออสการ์ยังไง
ก็ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ <laughs> เลือกเขามานะก็ เอิ่ม เราก็อยู่ด้วยกันมานานมากๆแล้วแบบว่าตั้ง6 ปีเลย ก็ ขอบคุณที่แบบระหว่างทางก็ คอยช่วยเหลือกันมาตลอดค่ะแล้วก็ขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
ให้น้องเมย์ด้วย เดี๋ยวรางวัลถัดไปนะครับรางวัลถัดไปผมอ่านนิยามให้ฟังนะครับ โอเคครับ เอาลุกมาสิเจ้าตัวยังไม่รู้ตัวแล้วเชิญเชิญ เจ้าตัวเห็นหน้าใครนะใคร ไม่ยอมลุกนะไม่ยอม นะมือให้พิงนะครับ ขอเรียกว่าขอได้ยินเสียงของวินบ้าง นะครับ เพื่อนจะขำอะไรเนี่ยเพื่อนยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ผมคิดว่าที่ได้รางวัลนี้เพราะ หน้าตาผมตลกหรือเปล่า
นี่
หล่อหล่อ
เพื่อนบอกไม่เพื่อนบอกไม่
โอป้าโอป้า
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่โหวตมา ไม่รู้จะพูดอะไร
ก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ แล้วก็ มีความสุขมากๆเนาะก็ใช้ชีวิตทุกวันเนาะมีความสุขแล้วก็ทำประโยชน์ให้สังคมเยอะๆนะครับพี่ว่าก็ฝากความหวังกับน้องๆทุกคนเนาะว่าเฮ้ยพี่ก็อยากให้น้องแบบทำประโยชน์ให้กับสังคมเราเยอะๆเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับคณะเราด้วยนะครับ
ในที่สุดเราก็มีวันนี้เนาะรอคอยมา6 ปีในวันนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าความสุขอยู่ที่ใจเนาะมันถ้าเกิดเราเวลาที่เราไม่มีความสุขซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เราจะรู้สึกไม่พอใจ อะไรกระทบกระทั่งจิตใจอะไรต่างๆต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิดเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ต้องเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะฉันเชื่อเช่นนั้นนะฉันก็เชื่อฉันเป็นคนที่ดีขึ้น <laughs> โอเคจบ
ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งทางด้านการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตครับโชคดีทุกคนครับ
ฉันผูกใจไว้ที่ความมีเพื่อน ผูกเงื่อนงดงามผูกความหมาย ผูกความเป็นเพื่อนในเงื่อนตาย ผูกสายรักเพื่อนด้วยเงื่อนนี้ ต่างสายเลือดผูกได้ผูกสายร่วมสายเลือดรวมผูกใจไว้ทุกที่ ผูกรักผูกไว้ผูกใยดี โดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย
TikToker ของรุ่นได้แก่ ใครเล่น TikTok เยอะสุดในรุ่น <laughs> อาจารย์จะมาละกระซิบบอกยี่เฟิร์สนั่นไง เรียนเชิญครับเรียนเชิญ โอเคมอบกันเลยนะครับนี่เห็นไหม เล่น TikTok จนได้ดีนะครับ
อุ้ยเขิน ก็แบบว่าเออเหมือนกับว่าเราก็เรียนเยอะใช่ไหมคะแล้วก็จะแบบว่ามีความเครียดอะไรนิดๆหน่อยๆบ้าง แล้วก็คลายเครียดด้วยการ ดูคอนเทนต์แล้วดูแล้วมันแบบว่าคันไม้คันมือก็เลยชวนเพื่อนมาเต้นนิดหน่อยเนาะก็แบบว่าอย่างน้อยก็คือมันก็ได้มีแบบทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆค่ะอุ้ยดีใจมากเลย
เอาเสียงปรบมือให้เฟิร์สด้วย เขาคนนั้นนะครับจะมีคอนเทนต์นะครับเพื่อเก็บความทรงจำอยู่เสมอนะครับใครได้ เขาเครียดมากเลย
ใครอยากได้คลิปตั้งแต่ปีหนึ่งทักมาได้นะคะ <laughs> โอเคขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่โหวต
ขอเสียงปรบมือให้ใหม่ด้วยครับและรางวัลสุดท้ายของเรานะครับชุมทางเสียงทองของรุ่น ชุมทางเสียงทองเนี่ย ขอเสียงปรบมือให้ นเรศราด้วยครับ รู้ใช่ไหมว่าต้องพูดอะไรในไมค์ เดี๋ยวผมเปิด backing track ให้
ก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่โหวตให้ว่า ต้องหันกลับมาฟังปกติไม่ฟัง <laughs> ปกติหันมาด่า <laughs> ก็ขอบคุณที่โหวตรางวัลนี้ให้ค่ะ